สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูพงศกรอีกครั้งหนึ่ง ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการใช้และดูแลรักษาสมบัติส่วนรวมนะครับ เรามารู้จักความหมายของสมบัติส่วนรวมกันก่อนนะครับ สมบัติส่วนรวมนะครับ หมายถึงสถานที่หรือสิ่งของที่มีลักษณะที่เห็นชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่ส่วนรวมได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน เช่น ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องส้วม พัดลม โต๊ะ เก้าอี้ ไม้กวาด เป็นต้นนะครับ ส่วนการดูแลรักษาสมบัติส่วนรวมนั้น ก็หมายถึงการใช้ การรักษาและการทำความสะอาด สมบัติส่วนรวมให้ถูกต้องและเหมาะสมตามลักษณะของสถานที่หรือสิ่งของนั้นๆนะครับ เราไปดูตัวอย่างเลยนะครับ ในคลิปนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้ห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนเป็นห้องที่นักเรียนต้องใช้ร่วมกันเพื่อทำกิจกรรมในการเรียนการสอน มีกฎระเบียบในการใช้โดยปฏิบัติดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนการเข้าห้องเรียนนะครับ เช่น ไปเข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะอุจจาระให้เรียบร้อยนะครับ สอง วางรองเท้าที่ชั้นวางรองเท้า หรือในที่ที่จัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดและปิดประตูห้องเรียนเบาๆนะครับ สาม ไม่ควรเดินลากเท้าหรือพูดคุยเสียงดังขณะเดินเข้าห้องเรียนนะครับ สี่ เข้าเรียนให้ตรงเวลาทุกชั่วโมงตามตารางเรียนที่กำหนดนะครับ ข้อห้านะครับ การเข้าออกห้องเรียนต้องได้รับอนุญาตจากคุณครูผู้สอนทุกครั้งนะครับ ข้อหก นั่งในที่ของตนเอง เตรียมอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นให้พร้อมนะครับ ข้อเจ็ด ตั้งใจเรียนสม่ำเสมอ ไม่เล่นในห้องเรียน หากมีข้อสงสัยให้ยกมือถามคุณครูผู้สอนนะครับ ข้อแปด ปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดี เช่น ไม่ลุกออกจากที่นั่งบ่อยๆ ไม่ลากโต๊ะ หรือเก้าอี้เสียงดังนะครับ ไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มหรือของขบเคี้ยวในเวลาเรียนด้วยนะครับ ข้อเก้านะครับ ช่วยกันรักษาทรัพย์สินอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องเรียน โดยใช้อย่างถูกวิธี หากนักเรียนทำของเสียหาย ก็ให้นักเรียนรายงานคุณครูประจำชั้นให้ทราบทันทีนะครับ ข้อสิบนะครับ ถ้าเราไม่สบายนะครับ เช่นเป็นโรคไข้หวัดก็ควรหยุดเรียนหรือหาวิธีป้องกันเชื้อไข้หวัดไปสู่เพื่อนคนอื่นนะครับ โดยการใส่หน้ากากเป็นต้นนะครับ ข้อสิบเอ็ด เมื่อโรงเรียนเลิกแล้วนะครับ ก็ให้ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน จัดเก็บเก้าอี้ให้เป็นระเบียบ พร้อมที่จะเรียนในวันถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการใช้ห้องน้ำห้องส้วมในโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมบัติส่วนรวมนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมนั้นก็เป็น ห้องที่นักเรียนต้องใช้ในการถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ ในระหว่างที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมจึงเป็นสถานที่นักเรียนต้องช่วยกันรักษาความสะอาด แล้วก็มีกฎระเบียบในการใช้นะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดความสกปรกหรือ การชำรุดทรุดโทรมได้นะครับ เราไปดูนะครับ การใช้ห้องน้ำห้องส้วมในโรงเรียน ข้อแรกนะครับ ยืนต่อแถวจากคนข้างหน้านะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ นะ ผู้ที่มาทีหลังต้องยืนต่อแถวจากคนข้างหน้าแล้วเข้าห้องน้ำตามลำดับนะครับ ในกรณีที่ ห้องน้ำมีจำนวนจำกัดนะครับ ข้อสองนะครับ ตรวจดูอุปกรณ์ภายในห้องน้ำอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อตรวจดูว่าอุปกรณ์ในห้องน้ำพร้อมใช้งานหรือไม่ หากพบว่าฝารองนั่งสกปรก ให้ทำความสะอาดฝารองนั่งด้วยกระดาษชำระก่อนที่จะนั่งทำกิจธุระนะครับ ข้อสามนะครับ นั่งบนโถส้วมนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และรักษาความสะอาด ลดการปนเปื้อนเชื้อจากอุจจาระ เป็นการยืดอายุการใช้งานของสุขภัณฑ์ และบ่งบอกถึงวัฒนธรรมในการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่ดีนะครับ ข้อสี่นะครับ ไม่ทิ้งวัสดุอื่นใดลงในโถส้วมนะครับ เป็นต้นว่ากระดาษทิชชู่ ผ้าอนามัย เพราะว่าจะทำให้ ท่อส้วมอุดตันได้นะครับ นอกจากนี้ก็ทำให้ส้วมเต็มเร็วด้วยนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ไม่ควร เหยียบบนโถสุขภัณฑ์ หรือไม่ขีดเขียนฝาผนังห้องน้ำด้วยนะครับ ต่อไปข้อห้านะครับ ล้างมือทุกครั้งหลังการใช้ห้องส้วมนะครับ เนื่องจาก ในการใช้ห้องส้วมทุกครั้งนะครับ มือเราอาจจะไปสัมผัสกับ สิ่งปฏิกูล สิ่งสกปรก เชื้อโรคในห้องส้วมได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ก่อนที่เราจะออกจากห้องส้วม เราก็ควรตรวจสัมภาระของตนเองด้วยนะครับ ว่าลืมอะไรหรือเปล่านะครับ และข้อหกนะครับ ราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งนะครับ หลังจากทำธุระเสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาด กดชักโครกนะครับ หรือว่าราดน้ำทำความสะอาดโถส้วมนะครับ เพื่อสุขอนามัยที่ดี เพราะอุจจาระหรือปัสสาวะของเรานั้นมีเชื้อโรคปนเปื้อนจำนวนมากนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครู ยกตัวอย่างให้พวกเรานะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษาสมบัติส่วนรวมนะครับ นักเรียน คุณครูก็จะให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ในหนังสือเรียนการงานอาชีพป ห้า หน้า สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามในหนังสือเรียน การงานอาชีพป ห้า นะครับ หน้า ห้าสิบสาม ข้อ ห้า ถึงข้อ เจ็ด นะครับ โดยเขียนโจทย์พร้อมตอบคำถามลงในสมุดนะครับ แล้วก็คุณครู มี แบบประเมิน ตามตัวชี้วัดนะครับ แจกไปให้นักเรียนทำที่บ้านนะครับ ก็ให้นักเรียนเปิดทำที่หน้านี้นะครับ หน้าที่มี คำถามนะครับ ถามเราว่าจงยกตัวอย่างวิธีการดูแลของใช้ส่วนตัวของครอบครัวและของส่วนรวมมาอย่าง มาข้อละหนึ่งอย่างนะครับ ก็ให้นักเรียนไปทำที่หน้านี้เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ